อื้อหือเรียบร้อย
เรียบร้อยดีครับ
เรียบร้อยดี
เอา
เรียบร้อยดี กดให้อยู่ กดให้อยู่
เรียบร้อยดีครับ เละเลยครับ โอ้ดีนะความไวเรามี นะ ปลาช่อนนะที่เห็นเนี่ย เป็นไงฮะนี่ปลาช่อน
ครับ
ฮะ นี่เหยื่อยางเอสวันนะฮะ อืม
เราไปเรามา
ใบมันเล้าดีฮะ เล้าจนปลาแบบ นอนชายตะลิ่งเนี่ยมันออกมากัดได้ฮะไม่ธรรมดานะฮะ กับใบเอสวันนะ ไม่รู้แกคิดได้ยังไงฮะทรงนี้ ก็เดี๋ยวไว้ทักไปถามแกแล้วกันว่าแกคิดได้ยังไงนะฮะ ดูทรงใบฮะ ธรรมดาที่ไหนคนนี้กบยาง เอส วัน กับปลาช่อนไซส์ สวยๆงามๆฮะเนี่ย กบยาง เอส วัน เนี่ยคู่กันเลยฮะ เอส วัน แล้วปลาดีครับ เนื้อยางเหนียวนุ่มไม่ปาก เหนียวดี ปากไม่ฉีกฮะ เพราะแกลองฉีกให้ดูแล้วมันไม่ฉีก ถ้าใครได้ดูฮะคลิปฉีกปาก นี่กบยาง เอส วัน กับงานปลาช่อน เยี่ยมเลยครับ